สวัสดีท่านผู้ชมรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของคุณอั้มอิราวัตกับคุณอาร์ตพศุตม์ที่มีประเด็นเรื่องของพระเอกกล้ามโตหลายๆคนจะเห็นแล้ว เรื่องคร่าวๆก็คืออยู่ๆเจ้าตัวเล็กอยู่ๆคุณอั้มอิราวัตเนี่ย ก็ไปโพสต์บอกว่าพระเอกกล้ามโตคนหนึ่งที่แต่ก่อนเนี่ยเคยไปยืมเงินคนคนหนึ่งที่เป็นคนมีบุญคุณ คนมีบุญคุณคนนั้นก็ให้ยืมอย่างดีเลยช่วยเหลืออย่างดี ภายหลังจากนั้นเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยคนมีบุญคุณคนนี้เดือดร้อนจากเรื่องธุรกิจเพราะว่าอาจจะเจอโควิดอะไรก็ตาม ก็เลยมายืมเงินคุณอาร์ต ไม่ใช่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะก็เลยมายืมเงินพระเอกกล้ามโตคนนี้สุดท้ายพระเอกกล้ามโตคนนี้ไม่ให้ยืมก็ดูเหมือนเป็นการเนรคุณทรงๆนั้นซึ่งเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อมันก็ใช่ในทางกฎหมายเขาก็พยายามจะเล่นแบบรู้วิธีแหละว่าการไม่เอ่ยชื่อสามารถรอดพ้นในกฎหมายได้แต่ก็ไม่เสมอไปถ้าสมมุติว่าคุณแบบแค่บอกสถานที่บอกอาชีพอะไรก็ตามที่มันสามารถเจาะจงได้ใกล้เคียง ที่แบบคนทั่วไปฟังแล้วเข้าใจต่อให้ไม่เอ่ยชื่อก็โดนเหมือนกันแต่ในกรณีนี้เนี่ยคุณอ้ำไม่ฉลาดและคุณอ้ำพลาดมากมีโอกาสแพ้สูงถ้าสู้กันเพราะมันมีหลักๆ3เงื่อนไขเงื่อนไขแรกก็คือเป็นพระเอกก็แปลว่าเป็นนักแสดงนั่นแหละเงื่อนไขที่2ก็คือเป็นคนกล้ามโตอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเงื่อนไขที่3แจกเงินเขามีบอกด้วยว่าชอบแจกเงินลูกน้องซึ่ง3เงื่อนไขนี้รวมกันจะเป็นใครได้หลายๆคนก็นึกถึงแต่คุณอาร์ตเป็นพระเอกหรือเป็นนักแสดงที่กล้ามโตและที่แจกเงินลูกน้องซึ่งเงื่อนไขที่3เนี่ยแหละการแจกเงินลูกน้องเนี่ยแหละมันเป็นการฝังตัวเองของคุณอ้ำ ถึงได้เห็นคุณอ้ำถึงไม่กล้าสู้ถึงไม่กล้าตอบโต้ ต่อแล้วก็ดูเหมือนไม่ฟ้องทั้งที่ปกติคุณอ้ำเป็นคนฟ้องคนเก่งประชาชนธรรมดาใครก็ตามไม่พอใจพูดอะไรหน่อยเนี่ยขู่ฟ้องแล้วก็ฟ้องจริงซึ่งเนี่ยแหละคุณอาร์ตก็เลยไม่พอใจคุณอาร์ตก็เลยออกมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ย หมายถึงใครถ้าหมายถึงกูเนี่ยพูดมาเลยทรงๆนั้นก็ไม่พอใจกัน เป็นเรื่องที่เริ่มทะเลาะกันสุดท้ายคุณอ้ำก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นใครในช่วงแรกคุณอ้ำก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่อาร์ตละกันเป็นคนอื่นก็ไม่ได้หมายถึงอาร์ตซะหน่อยจะร้อนตัวทำไม ภายหลังก็บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นใครละกลายเป็นว่าตัวเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่รู้แค่ว่าไม่ใช่อาร์ตมันก็เลยแปลกว่าถ้าตัวคุณเองไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วตัวคุณเองจะรู้ได้ไงว่าไม่ใช่อาร์ตแน่ๆถ้าคุณไม่รู้เลยเพราะว่าอาจจะใช่อาร์ตอาจจะไม่ใช่อาร์ตหรืออาจจะใช่ใครก็ได้ก็เลยแปลกๆสุดท้ายพอโดนคุณอาร์ตจี้เข้าจี้เข้ามากๆก็เลยกลายเป็นว่ายอมขอโทษออกมาโพสต์ขอโทษยาวเหยียด แต่ต้องอุตส่าห์ทิ้งท้ายด้วยทิ้งท้ายว่าเนี่ยเป็นลูกค้าของแม่คุณอาร์ตนะคอยซื้อประกันกับแม่ของคุณอาร์ตแล้วก็ส่งเบี้ยประกันให้ ถ้าบอกว่าซื้อประกันกับแม่คุณอาร์ตมันก็ยังง่ายไม่มีอะไรแต่มีแบบเพิ่มพิมพ์เพิ่มส่งเบี้ยประกันซื้อประกันแล้วก็ส่งเบี้ยประกันทำให้บางคนเข้าใจผิดบางคนก็เลยเข้าใจว่าอ๋อโอ้โหมีบุญคุณ คุณอ้ำเนี่ยมีบุญคุณคุณอ้ำคอยอาจจะไปร่วมมาหลายคน ดึงลูกค้าหลายๆคนแล้วก็มาจ่ายเบี้ยให้แม่ของคุณอาร์ตความจริงไม่ใช่คุณอาร์ตก็กลัวคนเข้าใจผิดก็เลยเอามาโพสต์อีกว่าไม่ใช่ เขาอะซื้อประกันของเขาซึ่งสุดท้ายก็ผลที่ได้เวลาถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณครอบครัวคุณก็ได้มันไม่ใช่ว่าคุณให้เงินเขาฟรีๆ ก็เลยเนี่ยแหละเป็นการโต้แย้งกันแบบนั้น ทีนี้มาเรื่องของคุณอั้มอิราวัตหลายๆคนก็เคยเห็นผ่านตามาแล้วแต่แค่ไม่รู้ว่าเป็นใครเขาคือใครแต่เห็นรูปโปรไฟล์เขาแหละเห็นรูปโปรไฟล์เขาที่เขาจะแบบทำผมตั้งๆอะไรทรงๆนั้นอะ แม้ว่าอาจจะตกใจบ้างบางครั้งอาจจะเห็นตัวจริงอาจจะงงว่าเอ้ยคนละคนหรือไม่แต่ถ้าไปดูตัวจริงปัจจุบันก็จะไม่ใช่นะไม่เหมือนกันนะตอนแรกผมยังตกใจว่าเฮ้ยเขาโพสต์ถึงใครอ๋อสรุปเขาโพสต์ตัวเองเขาในปัจจุบันกับตัวเองเขาที่อยู่ในรูปอะแล้วอันนั้นมีการแต่งนู่นแต่งนี่ แต่งรูปทำผมอะไรก็ตาม และผมก็คิดว่าตอนนั้นก็มีลังเลใจ2อย่างเขาอาจจะเคยเป็นนักร้องหรือเขาอยากจะเป็นนักร้องก็เลยทำรูปให้เลียนแบบนักร้องแต่สรุปช่วงนี้สื่อก็เขียนประวัติของคุณอ้ำอ๋อสรุปเขาเคยเป็นนักร้องจริงจากค่าย RS แต่เก่าแล้วแล้วก็ดูไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะว่า เหมือนว่าจะมีเพลงแค่อัลบั้มเดียวเพลงไม่ได้เยอะ แล้วผมก็เข้าไปดูแล้วจริงๆก็นั่นแหละเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ทางคุณอาร์ตก็เอารูป Spotify มาโพสต์ อีซอขยี้ข่าวก็โพสต์อันนี้แหละ เพราะว่าอ๋อถ้าเข้าไปดูใน Spotify มันจะบอกเลยว่าผู้ชมของคนคนนี้ศิลปินคนนี้ต่อเดือนมีกี่คนสรุปมี20คน คนฟังต่อเดือนฟังเพลงของคุณอ้ำเนี่ยมีแค่20คน ซึ่งไอ้20คนนี้ก็ไม่รู้ว่าในนั้นมีรวมคุณอ้ำไหมมีรวมครอบครัวคุณอ้ำไหมไม่รู้แต่นั่นแหละก็ถือว่าน้อยมากน้อยจนแบบไม่ได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จในด้านนี้แต่เขาก็มีอาชีพของเขาอีกที่ทำเกี่ยวกับความสวยความงามเป็นคลินิกอะไรประมาณนั้น ตัวเขาเองก็ออกมาพูดเหมือนกันเคยออกมาบอกว่าเนี่ยตัวเขาเอง ทำเกี่ยวกับคลินิกแล้วก็ไม่เคยโฆษณาก็จริงก็ถ้าไปดูโพสต์เขาใน Facebook เขาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นเขาโฆษณานะเขาก็บอกว่าเขาทำอาชีพนี้คือเน้นความจริงใจเน้นแก้งานที่มันยาก แล้วตัวเขาเองก็ไม่ได้มีใบประกอบวิชาชีพด้านเฉพาะด้านนี้นะไม่ได้ไปเรียนมาด้านนี้ โดยเขาก็ทิ้งอีกว่าอ๋อจริงๆแล้วไม่แปลกเพราะว่าหมอส่วนใหญ่ในประเทศไทยกว่า 80% ทำด้านนี้จริงแต่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพด้านนี้นะเพียงแค่จบแพทย์แล้วก็ไปศึกษาเอาเองซึ่งก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าหรือว่าคุณอ้ำใส่ร้ายเพื่อให้ตัวเองสามารถรอดพ้นหรือไม่ก็ต้องไปเช็คดูว่ามันจริงไหม ถามแพทยสภาดูอันนี้ผมก็ไม่ทราบ ทีนี้มาเรื่องของนิสัยหมออ้ำหรือคุณอั้มอิราวัตสำหรับผมเนี่ยผมมองเข้าไปคือผมไม่เห็นอะไรในตัวคุณอ้ำเลย เรียกว่าดูไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือสามารถโต้แย้งมีความสามารถอะไรแบบนั้นเขาอาจจะมีความสามารถด้านแพทย์ก็ได้ผมไม่เห็นแต่ในความสามารถที่เขาพยายามจะใช้อยู่แบบนั่งด้านการเมืองพยายามจะวิจารณ์นู่นวิจารณ์นี่หรือไปเอาใจคุณทักษิณเอาใจครอบครัวเขา เอาใจพรรคเพื่อไทยคนใหญ่คนโตอะไรก็ตามผมมองไปเนี่ยผมไม่เห็นอะไรเลยแถมหมออ้ำคุณอั้มอิราวัตเนี่ยเขาบล็อกผมนะบล็อกตั้งแต่ปีที่แล้ว เพียงเพราะว่าผมไปบอกเขาดีๆว่าอย่าไปฟ้องคนไปทั่วสิ คุณอะชอบวิจารณ์คนอื่นแต่ทำไมพอคนอื่นพูดอะไรคุณไม่พอใจคุณฟ้องเขาหมด เขาฟ้องหมดนะใครไม่พอใจเขาฟ้องหมายศาลถึงบ้านหมายศาลมาขู่เขาไปหมดแล้วก็ฟ้องจริง แต่ตรงกันข้ามพอเป็นกรณีคุณอาร์ต หมออ้ำไม่กล้าฟ้องนะคือผมจะเรียกเขาว่าหมออ้ำแล้วกันเพราะเขาออ่างเหมือนกันอะบางทีเรียกแล้วสับสนอาร์ตกับอ้ำหมออ้ำสุดท้ายไม่กล้าฟ้องคุณอาร์ตแต่มีข้อแก้ต่างนะแทนที่ไม่กล้าฟ้องก็คืออาจจะมีเหตุผลเรื่องอะไรก็ตามแต่สุดท้ายอาจารย์ออสก็มาเกี่ยวข้องอีกอาจารย์ออสเดิมทีผมก็ชื่นชอบชื่นชมมากเพราะเขาเก่งเรื่องของวิทยาศาสตร์การแพทย์เรื่องของเทคโนโลยีอย่างซินโครตรอนอะไรพวกนี้อาจารย์ออสอธิบายได้ดีมากแต่พออาจารย์ออสมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เสียเลยนะไม่ควรเลยอาจารย์ออสอยู่ของอาจารย์ออสเดิมทีอาจารย์ออสทำได้ดีมากแล้วผมก็ชื่นชมแล้วก็เคารพในความเป็นอาจารย์เขาเก่งจริงแต่อยู่ๆทำไมถึงมายุ่งเรื่องนี้อาจารย์ออสก็น่าสงสัยเดี๋ยวไปต่อท้ายในเรื่องอาจารย์ออสว่ามีจุดอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือเพราะว่าณตอนนี้ปัจจุบันอาจารย์ออสแกทำธุรกิจอาจจะมุ่งเน้นธุรกิจมากกว่าถ้ามีพันธมิตรทางธุรกิจอะไรก็ตามเขาก็จะเข้าข้าง ไม่เหมือนแต่ก่อนหรือไม่อันนี้ไม่รู้แต่จะไปต่อท้ายกันเนี่ยแหละสุดท้ายพอหมออ้ำไม่กล้าฟ้องคุณอาร์ต อาจารย์ออสก็มาอ้างให้อ้างว่าอ๋อไม่ใช่เพราะอาจารย์ออสเนี่ยแหละไปบอกให้หมออ้ำอย่าไปฟ้องเลยอาร์ตเขาก็ดูโอเคนะอะไรทรงๆนั้นหมออ้ำก็เลยโอเคงั้นไม่ฟ้องมันก็แปลกๆมันง่ายขนาดนั้นเลยหรือ หมออ้ำคนนี้เนี่ยชอบฟ้องคนไปทั่วแล้วถ้าใครพูดไม่พอใจก็บอกอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ตอนแรกว่าผมไม่เห็นอะไรในตัวเขาเลยอ่ะผมต้องยืมคำพูดคุณไผ่ดาวดินคุณไผ่ดาวดินเนี่ยเคยพูดถึงคุณ อะไรออ่างเหมือนกันคุณอุหฤทัยในช่วงรายการของคุณจอมขวัญเนี่ยคุณไผ่ดาวดินเคยพูดว่าผมไม่เห็นอะไรในตัวพี่เลยผมไม่เห็นอะไรในตัวคุณอุเลยแปลว่าคุณต้องไม่มีอะไรเลยอ่ะมันเวลาใครพูดแบบนี้กับคุณคือเจ็บปวดมากแปลว่าน่าอายอ่ะแปลว่าคุณไม่มีอะไรเลยถ้าเขาบอกว่าคุณไม่ดีมันยังโอเคว่าคุณมีอะไรที่แบบไม่ดีแล้วมีให้ปรับแก้แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรเลยแปลว่าคุณว่างเปล่า แล้วเกิดมาทำไมทรงๆนั้น มันจะมีความคิดแบบนี้สุดท้ายเวลาใครพิมพ์อะไรเถียงหน่อยถ้าเขาเถียงไม่ได้เขาก็บล็อก บล็อกหมดผมโดนบล็อกนี่อันนี้คือหลักฐานนะเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกหลักฐานนี้ชัดก็คือถ้าผมกดไปดู เพจของคุณอาร์ตเฟซของคุณอาร์ตเนี่ยที่คุณอาร์ตจะแชร์โพสต์ของหมออ้ำคนนี้ จะเห็นว่าผมดูไม่ได้นะมันจะเป็นโพสต์ที่ลบไปแล้วโพสต์ที่ไม่อยู่แล้วเพราะว่าผมโดนบล็อกผมก็เลยมองไม่เห็นทีนี้ถ้าผมเปลี่ยนบัญชีเป็นอีกบัญชีนึง ผมเห็นแต่ถ้าผมเปลี่ยนมาเป็นเพจผมเนี่ยโดนบล็อกเพราะผมเอาเพจเนี่ยไปพิมพ์บอกเขาว่าอย่าไปฟ้องใครมั่วซั่วเพราะว่าตัวคุณเองก็ชอบวิจารณ์คนอื่นไม่ใช่หรอประมาณนั้นไม่ได้ว่าเขาไม่ได้มีคำหยาบนะแต่เขาบล็อกเพราะว่ากลัวเถียงไม่ได้ แปลว่าเขาไม่ได้มีความสามารถจริงอ่ะถ้าคนมีความสามารถจริงเขาจะสามารถโต้แย้งเอาเหตุผลได้ยิ่งคุณทำเรื่องการเมืองคุณต้องมีสมองด้านนี้ในการโต้แย้งหักล้างแบบมีเหตุผลแต่ถ้าหักล้างไม่ได้มันจะทำให้ตัวเองเสีย แล้วก็เนี่ยแหละพอใครไม่พอใจก็ฟ้องแล้วก็ชอบจับคนอื่นมาแขวนเวลาใครพูดไม่ใจก็แขวนเขาแล้วก็ฟ้องเขาบล็อกเขาบล็อกไปหมดเลยแต่ก็วันๆก็เนี่ยแหละก็จะเห็นว่าเขาจะคอยเชียร์เพื่อไทยอะไรก็ตามที่ตรงข้ามกับเพื่อไทยตรงข้ามกับครอบครัวทักษิณเนี่ยเขาก็จะเอาใจเป็นพิเศษอย่างหนัก จะคอยแก้นู่นแก้นี่ ซึ่งหลายอย่างก็แก้แบบโป๊ะๆแก้แบบแก้ไม่ได้อะซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้เจ้าตัวเสียน่ะแบบอย่างไปแก้ต่างให้คุณทักษิณยิ่งทำให้คุณทักษิณเสียก็ดูเหมือน ในมุมผมดูเหมือนว่าหมออ้ำพยายามจะเอาใจเฉยๆซึ่ง เอาใจมันก็ต้องมีความสามารถก็ต้องมีผลงานอ่ะไม่ใช่เอาใจอย่างเดียวซึ่งบางคนโอเคผมยกตัวอย่างในอีกมุมนึงนะเจ้านายบางคนก็ต้องการแค่ลูกน้องเอาใจแบบ อะไรก็ตามถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณก็ต้องแค่แบบมาพูดดีๆพูดว่าฉันดีแค่นั้นแหละแต่ไม่ได้ต้องการว่าพูดให้ฉันชนะ เจ้านายที่เก่งก็จะเอาลูกน้องที่เก่งแล้วก็คอยพูดให้ตัวเอง มีชัยชนะ หรือแบบหักลบอะไรก็ตามนั่นแหละคือคนเก่งแต่อย่างเงี้ยแค่เอาใจมันจะพากันล่มจมเลยสำหรับผมนะมุมผมนะถ้าเจ้านายแบบนี้แต่ถ้าเจ้านายอีกแบบ ที่แบบต้องการคนเก่ง อันนั้นน่ะสบาย แต่ก็ต้องไม่ทำผิดจนน่าเกลียดเกินอะแล้วลูกน้องที่ดีก็จะไม่ไปเชียร์เจ้านายในเรื่องที่ผิดอะไรทรงๆนั้นมันจะคนละอย่างแล้วถ้าถามว่าหมออั้มจะฟ้องคุณอาร์ตเรื่องอะไรก็คือเรื่องที่คุณอาร์ตเนี่ยไปบอกว่าหมาเนี่ยแหละ หมาเอ้ยหมออันเนี้ยหมออั้มไปพูดว่าแน่ใจนะว่าพิมพ์แบบนี้มันเป็นการข่มอ่ะดูก็รู้เลยว่าขู่ว่าจะฟ้องนั่นแหละยิ่งเขามีประสบการณ์เรื่องคดีอะไรก็ตามเนี่ย เป็นการขู่ทรงๆนั้น ซึ่งก็แนวๆว่าจะหมิ่นประมาททรงๆนั้นแต่ความจริงไม่ได้นะการที่ผมไปบอกว่าคุณเป็นหมา มันไม่ได้หมิ่นประมาทเพราะอะไรการหมิ่นประมาทคือใส่ความทำให้คนอื่นเชื่อว่าเป็นแบบนั้นจริง ถ้าผมบอกว่าคุณเป็นผีคุณเป็นกระสือหรือเป็นหมาเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ไม่จะไม่หมิ่นประมาททันทีเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วคุณไม่ใช่หมาคุณไม่ใช่ผี เนี่ยแหละคือไม่หมิ่นประมาทนี่คือจุดสำคัญของการหมิ่นประมาทคือใส่ความให้คนอื่นเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริงแต่ มันก็มีความซับซ้อนว่ามีเหตุผลอะไรรองรับหรือไม่ความซับซ้อนมันมีมากกว่านี้ไม่ใช่บอกว่าพูดเสร็จแล้วคนเชื่อว่าจริงแล้วก็จะจบอีกมันก็มีความซับซ้อนว่ามันอาจจะมีต้นเหตุอะไรก็ตามพวกนั้นเดี๋ยวไว้อนาคตผมมาเล่าเรื่องคดีให้ฟังเนี่ยแหละมันก็ฟ้องไม่ได้ก็อาจจะเพราะแบบนี้หรือไม่ที่แบบอุตส่าห์ก็อาจจะพิมพ์แบบนี้ไว้ว่าแน่ใจนะว่าจะพูดแบบนี้สุดท้ายก็อาจจะไปศึกษามาหรือเปล่าหรืออาจารย์ออสไปให้คำแนะนำว่ามันฟ้องไม่ได้ ก็เลยหยุดเพราะมันฟ้องไม่ได้ฟ้องแล้วก็แพ้แพ้มันก็จะเป็นประวัติเขาว่าเขาสู้แล้วเขาแพ้แต่สุดท้ายเนี่ยอาจารย์ออสเขาก็เลยมาอ้างให้เพื่อไม่ให้เสียหน้าหรือไม่ เพราะว่าจากการพิมพ์แน่ใจว่าจะพิมพ์แบบนี้มันเหมือนแบบ โดนฟ้อง สุดท้ายอ้างว่าไม่ฟ้องก็เพราะมันฟ้องไม่ได้ฟ้องแล้วก็แพ้ มันไม่ใช่การหมิ่นประมาทอาจจะเรียกว่าการดูหมิ่นก็ได้ดูหมิ่นซึ่งการดูหมิ่นมันก็ไม่ได้ทำให้คดีใหญ่เท่าหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทจะโทษสูงกว่ามากและสุดท้ายถ้าสู้คดีกันอาจจะโยงไปถึงเรื่องที่เนี่ยแหละหมออั้มไปโพสต์ว่าพระเอกกล้ามโตอะไรก็ตามเนี่ย สุดท้ายหมออั้มอาจจะแพ้อีกต่อให้ฟ้องดูหมิ่นอาจจะแพ้ก็ได้เพราะถ้าคุณอาร์ตสามารถพิสูจน์ได้ว่าหมออั้มเนี่ยคนเนี้ยกำลังสื่อถึงเขาหรือมีตัวกลางอะไรก็ตามที่เป็นตัวยืนยันว่าหมออั้มคนเนี้ยหมายถึงอันเนี้ยจบเลยนะแปลว่ามีโอกาสสูงที่คุณอาร์ตจะชนะแม้ผมไม่ฟันธงแต่มีโอกาสสูง ก็เลยกลายว่าไม่เสี่ยงดีกว่าหมออั้มไม่เสี่ยงปกติเขาฟ้องคนเก่ง ประชาชนอะไรไปพิมพ์เขาไม่พอใจเขาฟ้องเก่งนะแต่ทำไมกับอาร์ตที่จี้เขาไม่เลิกคุณอาร์ตจี้ทุกวันเลยนะแต่สุดท้ายหมออั้มไม่กล้าตอบโต้สุดท้ายกลัวแล้วก็อ้างว่าขอโทษแล้วจะได้จบกันไป ปกติไม่จบง่ายๆแต่เนี่ยแหละสุดท้ายหมออั้มก็เลยมีการบล็อกคุณอาร์ต เช่นเดียวกับบล็อกหลายคนเช่นเดียวกับบล็อกผมหมออั้มก็บล็อกคุณอาร์ต อีกจุดหนึ่งที่ผมจับจุดหมออั้มได้ก็คือเรื่องของพยายามแบบเอาอะไรมาบังหน้าเพื่อแก้เขินเพื่อให้คนไม่ทำแบบนี้ อย่างเช่นตอนเนี้ยทัวร์จะไปลงหมออั้มซะเยอะหลายคนหมออั้มคงบล็อกไปแล้วแต่ก็อีกหลายคนที่อาจจะเป็นการแบบอ้อมๆแซะอ้อมๆซึ่งหรือพูดแบบพูดแบบเหมือนก้ำกึ่งเหมือนแซะหรืออาจจะไม่แซะก็ได้พวกเนี้ยหมออั้มก็จะก้ำกึ่งอาจจะไม่บล็อกแต่กับคุณอาร์ตเนี่ยทัวร์ไม่ได้ลงคุณอาร์ตนะส่วนใหญ่เห็นด้วยเกือบทั้งหมดเห็นด้วยยังไม่เห็นคนที่ไม่เห็นด้วยนะส่วนใหญ่เห็นด้วยให้จัดการเพราะอาจจะมองว่าเป็นการใส่ร้ายแล้วก็ไม่ชอบวิธีการของหมออั้ม แล้วก็ดูแบบเหมือนหาเรื่องเขาสุดท้ายก็ไม่กล้าหรือการโพสต์อะไรของเขาเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ชอบก็เลยทัวร์ไปลงเยอะ ทีนี้พอทัวร์ลงเยอะเสร็จหมออั้มจะใช้วิธีนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้วิธีนี้เหมือนกันตอนมีดราม่าเขาก็จะออกมาโพสต์ว่าเนี่ย ดีจังเลยดังแล้วเนี่ยได้ตังค์นะคนมาทัวร์มาลงเยอะๆเลย ผมอะได้ตังค์สบายอะไรเงี้ยซึ่งเจตนาเขาในมุมผมเนี่ยมองว่าเจตนาเขาเนี่ยคือเขามีความเครียดนั่นแหละมีความไม่สบายใจที่โดนทัวร์ลงถึงได้โพสต์แบบนี้พูดแบบนี้เสร็จเขาก็คิดว่าเขาคาดหวังว่าพวกคุณเห็นแล้วจะได้เจ็บใจว่าเฮ้ยฉันจะไปด่ามันทำไมมันจะได้เงินนะฉันไม่ด่าดีกว่าโอเคฉันก็เก็บกระเป๋าจะได้ไม่ต้องด่าเขา คนจะมองแบบนี้ถ้าคนแบบทั่วไปไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะก็จะมองอ๋อโอเค ฉันจะไปว่าเขาทำไมเขาได้ตังค์แต่ในมุมของเขาจริงๆแล้วก็คือกลัวไม่อยากให้คนมาว่านั่นแหละ ถามว่าได้เงินไหมมันก็ได้เล็กน้อยอ่ะมันน้อยมากการที่แบบเป็นการโพสต์ได้ตังค์จากการโพสต์มันน้อยมากไม่ได้รับสปอนเซอร์นะอันนั้นไม่ใช่สปอนเซอร์เป็นแค่การโพสต์เฉยๆซึ่งมันได้แบบเศษเสี้ยวอย่างมาก แต่เขาก็เอามาอ้างเพื่อให้คนเหล่านี้ไม่ไปว่าเขาแต่ในมุมหนึ่งถ้าเราคิดกลับกัน ถ้าเขาสบายใจกับการมีทัวร์มาลงแล้วเขาได้เงินเขาจะเอามาโพสต์ทำไมถูกไหมถ้าคุณมาพิมพ์ต่อว่าผมแล้วผมได้เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นผมจะมาพิมพ์บอกคุณทำไมผมก็สบายใจสิถ้าผมดีใจผมต้องยิ่งปล่อยให้คุณทำเลย ผมอาจจะแบบ ก่อกระแสเพิ่มอะไรประมาณนั้นให้คุณไม่พอใจจะได้โพสต์ต่อว่าผมอาจจะได้มาพิมพ์คอมเมนต์ต่อว่าผมผมก็ยิ่งได้เงินแต่ หมออั้มคุณจะมาโพสต์ทำไม ก็แปลว่าคุณเจ็บใจใช่หรือไม่คุณไม่สบายใจคุณอาจจะนอนไม่หลับใช่หรือไม่ก็เลยมาโพสต์แบบนี้เพื่อให้คนเนี่ยไม่มาต่อว่าคุณอีก นั่นคือมุมที่ผมเห็น